ทุกวันนะมันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะนั้นเขาจึงมีภาษา หลวงพ่ออยู่ที่วัดป่าบ้านตาดท่านปัญญาพูดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อยังจำไม่ลืม ท่านปัญญาบอกว่า เป็นคำเป็นคำคมของฝรั่งเหมือนกัน บอกว่าเนี่ยดูสิโลกนั้นมันบ้ากันทั้งนั้น คนหนึ่งทำอย่างคนหนึ่งทำอย่างไม่น่าทำก็ทำ มีแต่เราสองคนเนี่ยนะพอพูดกันพอจะรู้เรื่องบ้าง แต่บางครั้ง คุณคุณก็เพ้อเผลอ จะบ้าๆเหมือนกันนะผลที่สุดเลยเป็นดีแต่ตัวคนเดียวกันเลยขนาดเพื่อนยังเป็นบ้าอีก หลวงพ่อฟังแล้วหลวงพ่อก็ค้ำโลกทั้งโลกมันเป็นบ้าไปหมดนะ มีแต่เราสองคนพอพูดกันพอจะรู้เรื่องมัน แต่บางครั้งคุณก็เบอร์เบอร์เพ้อเผลออีกเหมือนกันหัวเดี๋ยวผลที่สุดก็เลยมีตัวเองคนเดียวเป็นคนดี เพื่อนกันนะเพื่อนก็ยังเป็นบ้าไปอีก ฟังฟังดูแล้ว อันนี้การทำงานต้อง ประสานกันนะดี อันไหนควรยังไงไม่ควรยังไง พองานมางานใหญ่ จะไปแบกคนเดียวไม่ได้ก็ต้องอาศัยรูปแบบการขับเคลื่อน เหมือนกับฟันเฟืองการทำงาน ฟันเฟืองตัวเล็กฟันเฟืองตัวใหญ่ ก่อนที่มันจะเป็นขึ้นมาได้ก็ต้องฟันเฟืองตัวเล็กหมุน บางทีก็ใช้ฟันเฟืองตัวใหญ่หมุน เพื่อไปหาฟันเฟืองตัวเล็ก บางทีกับบาง โรงงานกับเอาฟันเฟืองตัวเล็กหมุน ขยับขยับขยับขึ้นไปจนฟันเฟืองตัวใหญ่มันหมุน อันนี้ก็ การทำงานของพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ต้องมีความ พร้อมเพียงสามัคคีกัน สมานฉันท์ รัก สามัคคีกันเอาไว้ ทำยังไงงานนี้จะไปได้ดี แต่ตามไม่จริงงานกฐินของหลวงพ่อถ้าจะว่าใหญ่มันก็ใหญ่ถ้าจะว่าเล็กมันก็เล็ก เพราะเหตุไรจึงว่าจึงจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ไม่ได้ มีใบดีกงดีกา เชิญอะไรเป็นลายลักษณ์อักษร เพียงแต่ประกาศบอกกล่าวเล่าสิบกัน กฐินหลวงพ่อศรัทธาญาติโยม ผู้ที่อยากจะมาร่วมทำบุญกับกฐิน ของหลวงพ่อปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ผู้ใดจะมาก็มาเนอะ อันนี้หลวงพ่อก็ประกาศอย่างนั้นทุกปีแต่ทุกปีที่ผ่านมา ถ้าจะว่าไปแล้วก็มืดฟ้ามัวดินเหมือนกันคนที่มาในงานนะมากพอสมควร หลวงพ่อเห็นว่า สำหรับสายตาหลวงพ่อหลวงพ่อว่ามากนะ อาจจะหลวงพ่ออาจจะไปยังไม่เคยเห็นวัดอื่น แต่วัดหลวงตาเปรียบเทียบไม่ได้ละ วัดหลวงตาก็ต้องมาก แต่ขนาดวัดหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็ว่าอู้ขนาดนี้ก็ พอแรง ทีนี้การที่คนมามากเนี่ย เราจะ รับมือยังไงอันนี้นะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวัดนะจังหวัด อันเรื่องนะเรื่องนั้นมันเล็กบางงั้นแต่จุดประสงค์คือเล็กแต่มันตอนรับคนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ ที่ผู้มาเกี่ยวข้อง จะเลี้ยงยังไง ที่มา เข้ามาคนเข้ามา กลางค่ำกลางคืนมีไฟไหมมีห้องน้ำไหมมีน้ำมีไฟไหมมีอาหารการบริโภคไหมหลับนอนยังไงที่พักพาอาศัยทำยังไงนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ คือเรื่องต้อนรับขับสู้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ที่ผ่านๆมาทุกปีนะเพราะนั้นปีนี้ก็คงจะลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นการเตรียมพร้อมของงานเนี่ยก็ต้องประสานกันหลายหมู่หลายคณะหลายพรรคหลายพวก ทั้งพี่น้อง ประชาชนญาติโยมด้วยทั้งฝ่ายพระด้วย ทั้งผู้ผู้อยู่ใกล้ด้วยอยู่ไกลด้วยอย่างโรงทาน อันนี้เราก็ต้องได้จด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 เอาไว้เหมือนกัน เผื่อวันนั้นมาก็เอาเลี้ยงแขกเลี้ยงคนเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่มาร่วมงาน สรุปแล้วก็คือการทำบุญร่วมกันนั่นน่ะ เลี้ยงอาหารการบริโภค มาวัดทำบุญกับวัดวาศาสนาอย่าให้อดอย่าให้อยาก ให้มีอยู่มีกิน อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนนะ ไม่ว่า ระดับไหนการเป็นอยู่มันต้อง ช่วยๆกันนะ ให้ดูแลกัน พร้อมเพียงสามัคคีกัน ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นลูกศิษย์ลูกหา เป็นลูกเป็นเต้า ผู้ที่มาเกี่ยวข้อง ก็ต้องช่วยๆดูแลกันทุกระดับนะนะ แต่เมื่อวานในหลวงพ่อ ได้พูดเกี่ยวกับ พุทธอุปถากนะพุทธอุปถากของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าจะตั้งพระอานนท์เป็นพุทธอุปถากทีเดียวเลยก็ไม่ใช่นะ คือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ได้บรรลุหรือได้ตรัสรู้ธรรม พอได้บรรลุธรรมแล้วประกาศพระศาสนา ไปทั่วสารทิศ แต่นี่ก็มีบริษัทบริวารมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ขึ้นมา จนอายุของท่านสี่สิบห้าปีนะ ลูกศิษย์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองเลย ทีนี้ก็พระพุทธองค์ยังไม่มีอุปถาก องค์นั้นบ้างมารับใช้องค์นี้บ้างมารับใช้ บางทีก็เณรมารับใช้บางทีก็พระมารับใช้ เปลี่ยนหน้ากันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือไม่ไม่ถาวรเหมือนกัน คำว่าไม่ถาวรก็คือขาดความรับผิดชอบเนี่ยนี่นี่แหละตัวนี้แหละคือความรับผิดชอบเนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่า ไม่ได้ ทำแบบเป็นจิตจลักษณะหรือว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ จะหาผู้รับผิดชอบยังไม่ได้ องค์นี้อยากจะทำก็ทำองค์นั้นก็ไปองค์หนึ่งเข้ามาทำแล้วก็องค์นั้นก็มาแทนก็ไป ให้ข้าว่าพระพุทธองค์ก็อายุสูงขึ้นเรื่อยๆ อายุมากขึ้นเรื่อยๆบริษัทบริวารก็มากขึ้นเรื่อยๆภาระที่จะต้องต้องแลก็มากขึ้นเรื่อยๆบางทีก็ทำไงไปอบรมสั่งสอน บาตรล้างหรือยังบริขารเก็บหรือยังลักษณะอย่างนี้ สรุปแล้วก็คือหาผู้รับผิดชอบยังไม่ได้ที่แน่นอนนะ แต่วันหนึ่ง ที่เป็นเหตุใหญ่วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรม ในชนบทคือหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน พอแสดงธรรมเสร็จแล้ว พระเมฆิยะ ปัจฉาชมนะคือว่าปัจฉาธรรมนะคือเป็นเพื่อนของพระพุทธเจ้าเด้อเพื่อนเดินทาง เพื่อนดูแลเพื่อนอุปถาก กำกับดูแลพระพุทธเจ้าในช่วงนั้น เป็นปัจฉาชมนะ เดินทางมาถึงทางสองแพร่งพระเมฆิยะเป็นผู้ตะพายบาตรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเดินนำหน้า พระเมฆิยะตะพายบาตรตัวเองนะไปตะพายบาตรพระพุทธเจ้าเดินตามหลังมา พอมาถึงทางสองแพร่ง พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปกรุงสาวัตถี แต่พระเมฆิยะนะบอกว่าข้าพระองค์อยากจะไปภาวนาที่สวนมะม่วง อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ร่มรื่นราบรื่นดีร่มรื่นดีอยากจะไปภาวนา เออ พระพุทธองค์ก็บอกว่า เมฆิยะ เมฆิยะ เธอให้ไปส่งเราซะก่อนให้ไปถึงที่ซะก่อน เธอจะไปภาวนายังค่อยไป เพราะเดี๋ยวนี้ เราก็ไปองค์เดียวให้ไปส่งเราถึงที่ซะก่อน แล้วเธอจึงจะไป ไปไปภาวนาที่นั่นก็ไปไปได้นะแต่ไปส่งเราซะก่อน แต่พระเมฆิยะเนี่ยดันทุลังลูกเดียวฮะ เพราะว่าข้าพระองค์อยากจะไปภาวนาตรงนั้น เพื่อไม่ให้เสียโอกาสจะให้มันสืบเนื่องต่อเนื่องลักษณะอย่างนั้นอ้างเหตุผลข้างๆคูๆไปงั้นนะ ผลในสุดพระพุทธองค์ก็ บอกว่าเมฆิยะ วางบริขารลงตรงนั้นอ่ะตรงทางสองแพร่งนั้นตรงนั้นอ่ะ แล้วเธอก็ไปเลย เพราะพระเมฆิยะก็วางบริขารลงจุดนั้นจริงเลย แล้วพระเมฆิยะก็ไปพระองค์ก็ เอา บาตรตะพายขึ้นบนบ่า เดินดุ่มไปตามลำพังพระองค์จนถึงกรุงสาวัตถี พระเมฆิยะก็ไปภาวนาอยู่ป่ามะม่วงนะ เพราะเป็นนั่งภาวนาคล้ายๆว่าตัวเองทำไม่ถูกใช่ไหมล่ะ มันจะจิตสงบได้ยังไงใช่ไหม มันวิตกมันกังวลว้าเหวอ้างว้าง เออมันคิดปรุงฟุ้งไปหมดเลยเนี่ย เออทั้งที่มันจะสงบโอ้เราเนี่ยทำไม่ถูกเรามากับพระพุทธเจ้าสององค์น่าจะไปส่งท่านให้ถึงที่ซะก่อน ท่านก็บอกให้ไปส่งถึงที่แต่เราทำไมมีทิฏฐิมานะถึงขนาดนี้ พอในสุดก็เลยภาวนาไม่เป็นไม่ไป ได้กราบมากลับมากราบพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็บอกว่า ขออภัยที่ข้าพระองค์ได้กระทำไปที่ไม่ถูกต้อง พระพุทธองค์บอกว่าอันนั้นเป็นเรื่องของวัฏฏะ เออเป็นเรื่องของโลกเราไม่มี เออเราไม่ ถือโทษโกรธโกรธเคืองให้แก่ใครอยู่แล้วเอออันนั้นเป็นเรื่องของวิบากเรื่องของวัฏฏะ แต่พระองค์ก็ไม่ ไม่ไม่ได้ว่าอะไร พอในสุดพระองค์ก็เลยประกาศนะ ประกาศขึ้นมาในท่ามกลางสงฆ์ว่าเราเป็นผู้เข้าสู่วัยชราแล้ว แล้วก็เรามีบริษัทบริวาร คู่คนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมาก เพราะนั้นพวกเราพวกท่านทั้งหลายเห็นสมเห็นว่ายังไง ควรจะมีอุปถากถาวร หรือยังไงดีไหมหรือว่าพวกท่านทั้งหลายมีความเห็นว่ายังไง อันนี้คือพระพุทธองค์ประกาศในท่ามกลางสงฆ์นะท่าน อันนี้แหละนี่ที่พระพุทธเจ้าประกาศหาพุทธอุปถากครั้งแรก ทีนี้พระสารีบุตรที่เป็นอัครสาวกข้างขวาคือเป็นพระผู้ใหญ่ คือเป็นมหาเถระรองจากพระพุทธเจ้าคืออัครสาวกข้างขวางั้นนะพระโมคคัลลาเป็นอัครสาวกข้างซ้าย พระสารีบุตร นั่งกระยงประนมมือ ต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้า ในเมื่อ พระบิดาคือพ่อ มีความขัดข้อง ที่จะหาอุปถาก ข้าพระองค์เอง ที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่เป็นลูกผู้ใหญ่ของ ของตระกูลของพ่อ ข้าพระองค์เองต้องรับภาระทุกอย่าง ในภาระหน้าที่ของพ่อเพราะนั้นข้าพระองค์เองจะเป็นผู้ปฏิบัติพุทธอุปถากพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พุนนะ พระสารีบุตรท่าน แสดงความจำนงให้ใกล้กับว่า ทำไมจึงว่าพ่อเพราะเหตุอะไรเพราะพระพุทธองค์เป็นผู้ให้ธรรมะจนท่านได้บรรลุธรรมได้ตรัสรู้ธรรมได้เป็นพระอรหันต์ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้อบรมแนะนำสั่งสอนเพราะนั้นท่านจึงเป็นพุทธอุปถาก พุทธองค์ก็บอกว่ายังยังไม่เหมาะสมสารีบุตร เธอยังช่วยเราภาระอื่นยังมีอีกมาก เพราะนั้นยังไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่หน้าที่ของท่านที่จะมาอุปถัมภ์ จากนั้นถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็นั่งกระยงประนมมือขึ้นมาอีก นี่ในเมื่อพระพุทธองค์ ยังไม่พร้อมที่จะให้ท่านสารีบุตรพี่ชายใหญ่เป็นพุทธอุปถากข้าพระองค์เองเป็นองค์รอง ข้าพระองค์พร้อมที่จะเป็นพุทธอุปถากพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กับผมจะเป็นผู้รับเป็นผู้รับภาระ ในการดูแลอุปถัมภ์ปฐากพระพุทธองค์เป็นพุทธอุปถาก พระพุทธองค์บอกยังโมคคัลลายังไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ท่านให้ช่วยเราอย่างอื่นแนะนำสั่งสอนปวงประชามีอีกมากที่จะ ได้ช่วยกัน อบรมสั่งสอน จากนั้นพระ อสิติมหาสาวกทั้งหลายเรียงลำดับตามพรรษาแสดงความจำนงขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงพระอานนท์ พระอานนท์นิ่งเฉย ไม่ว่าอะไรทั้งหมด พระสงฆ์ทั้งหลายก็ว่าเอ้าท่านอานนท์ทำไมท่านไม่แสดงความจำนงที่จะปฏิบัติพระพุทธเจ้าเลย ท่านไม่แสดงความจำนงเลย ไม่แสดงความ อยากจะปฏิบัติพระพุทธเจ้าเลย ทำไม พระอานนท์ก็กราบ พูดขึ้นมาในท่ามกลางสงฆ์ว่า ถ้าหากพระพุทธเจ้าประทานพรให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะปฏิบัติ แต่ถ้าพระองค์ไม่ประทานพรให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะ คงจะปฏิบัติไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าอ้าว ประทานพรนั้นคืออะไร พูดดูสิประทานให้เราตถาคตประทานพรให้นะคือประทานพรเรื่องอะไร พระอานนท์ก็กราบทูลขึ้นว่า อย่าให้อาหารอันปราณีตแก่ข้าพระองค์ อ้าวทำไมเกี่ยวข้องอะไรเมื่อในเมื่ออุปถากเราทำไมจึง มันเกี่ยวเรื่องกับอาหาร พระอานนท์บอกว่า ต่อไปภายภาคหน้ากุลบุตรสุดท้ายภายหลัง เมื่อว่าทราบว่าพระอานนท์ปฏิบัติพระพุทธเจ้า ก็จะหาว่าเนี่ยพระอานนท์ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเพราะอยากจะกินอาหารดีๆอ่ะ เพราะนั้นข้าพระองค์ไม่ไม่อยากจะได้ยินคำนี้ เพราะนั้นพระองค์ได้อาหารดีก็ตามไม่ให้ให้ข้าพเจ้าข้าพระองค์ อย่าให้จีวรอันปราณีตแก่ข้าพเจ้า ก็เหมือนกัน อย่านำข้าพระองค์เข้าไปในเวียงในวัง ถ้าว่ามี เข้าไปในเวียงในวังพระองค์ได้รับนิมนต์ จากพระเจ้าแผ่นดินอย่านำข้าพระองค์ไปด้วย เพราะว่าเขาจะว่าพระอานนท์ ปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยากจะเข้าเวียงเข้าวังอยากจะรู้จักญาติโยมผู้ใหญ่ ในเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ข้อที่สามจุดนี้สำคัญนะข้อที่สาม เมื่อพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมให้แก่ใครที่ไหน ประเทศไหนหรือตระกูลไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าพระองค์ไม่ได้ไปด้วย แล้วก็พูดให้ข้าพระองค์ฟังอีกว่าวันนี้เราได้ไปพบกับตระกูลนั้น พระเจ้าแผ่นดินนั้นเศรษฐีนั้น ได้พูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี้ มาพูดให้ข้าพระองค์ฟังอีก อันนี้เพราะว่า ต่อไปภายภาคหน้ากุลบุตรสุดท้ายภายหลังท่านอานนท์ ที่พระพุทธองค์ได้เทศให้แก่เศรษฐีท่านนั้นน่ะ ธรรมะสูตรชุดนี้น่ะ ท่านอานนท์ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน ก็เหมือนกับข้าพระองค์ ปฏิบัติพระพุทธเจ้า ไม่มีความหมาย เพราะนั้นอยากจะให้พระองค์พูดให้ข้าพระองค์ฟังอีก อันนี้ก็คือข้อหนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าข้าพระองค์ มีความข้องใจสงสัยในธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นกลางค่ำกลางคืนจะเป็นเวลาไหนก็ตามขอขอให้ข้าพระองค์ได้เข้าไปกราบถามปัญหาข้อนั้นๆที่ข้องใจในทุกเวลา โอ้ตัวนี้หนักพอสมควรเหมือนกันเถอะเออเอาพูดไปพุทธองค์ก็ฟังมา ในเมื่อ พุทธบริษัทสี่ เข้ามา เข้ามาหาข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์พิจารณาดูแล้วว่าพุทธบริษัทสี่นี้ สมควรที่จะเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าได้เพราะเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มุ่งมั่นเป็นผู้ตั้งใจและข้าพระองค์ได้นำพุทธบริษัทสี่เข้าไปกราบพระองค์ขอพระองค์ เทศนาโปรด แก่เขาเหล่านั้นด้วย ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วจะจะเอามามายุ่งทำไมลักษณะงานนั้นพระอานนท์กลัวงั้น และอันอันดับหนึ่งก็ว่า ในเมื่อ พุทธบริษัทสี่ นิมนต์พระพุทธองค์ให้ไปฉันหรือไปแสดงธรรมณสถานที่ใด แต่ข้าพระองค์มองดูแล้วว่า เขาเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มีประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนา ข้าพระองค์รับนิมนต์เขา รับนิมนต์เขาในเมื่อข้าพระองค์รับแล้ว นี่เมื่อพระองค์เสด็จมาข้าพระองค์มอบ ไปนิมนต์พระองค์ พระพุทธองค์ต้องรับนิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้แล้วนั้น ทำไม จุดนี้พระอานนท์บอกว่าพระพุทธองค์ข้าพระองค์ปฏิบัติพระพุทธองค์ ไม่มี power อะไรเลยอย่างนั้นเถอะเออปฏิบัติก็ปฏิบัติอย่างนั้นแหละ พระอานนท์ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น ในเมื่อพระอานนท์พิจารณาดูแล้วเห็นว่า เหมาะสม สมควร พระพุทธองค์ก็ต้องรับไป นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยคงจะเกิดไม่ทั้งหมดมั้งอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างให้พวกเราให้ศึกษากันแล้วกัน แต่เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะนี่แหละที่พระพุทธเจ้าที่พระอานนท์กราบทูลขอ ขอพรจากพระพุทธเจ้าที่จะเป็นพุทธอุปถาก จากนั้นพระองค์ก็เอาให้ทั้งหมด จากนั้นพระอานนท์ก็เลยเป็นพุทธอุปถากตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเป็นผู้รับผิดชอบนะ นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีความรับผิดชอบด้วยกัน การทำอะไรออกออกไปถ้าไม่ขาดหาผู้รับผิดชอบไม่ได้ งานทุกชิ้นมันไม่ราบรื่นไม่เรียบร้อยหรอก ทำกะเกะเกะกากะทิ้งทิ้งขว้างขว้างไปคนนั้นทิ้งนี้คนนี้ทิ้งงั้นผลที่สุดเลยหากฎหาระเบียบไม่ได้ เพราะนั้นการอยู่ร่วมกันของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย มีกฎมีระเบียบนะ มีแบบมีแผน แก่ความเป็นมานะ เพราะนั้นพวกเราทุกคนที่ว่าพุทธอุปถากพระอานนท์ปฏิบัติพระพุทธเจ้านะเป็นมาอย่างไรนะ อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังนะนี่แหละ หลวงพ่อจะได้พูดให้ฟังก็เป็นคติตัวอย่างสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย คือพระอานนท์ คือพระสารีบุตร ถือพระพุทธเจ้าเป็นพระบิดาเพราะเหตุไรเพราะพระพุทธเจ้าให้ธรรมะ ทำคำสั่งสอนจุดประทีปในดวงใจของท่านจนท่านได้บรรลุธรรม ได้เป็นพระอรหันต์ อันนี้พ่อแม่ของเราคืออะไรพ่อแม่ของเราก็คือให้กำเนิดตั้งแต่หัวจดเท้าเราได้มาจากใคร ได้มาจากพ่อจากแม่แล้วก็จากพ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงดูเรามา อันนั้นก็คือพวกเราก็ควรจะ อุปถัมภ์ประถากอย่างที่พระสารีบุตร ประกาศ ว่านี่คือพระบิดา ของของข้าพเจ้า อันนี้เหมือนพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าเราได้ มาจากพ่อจากแม่ อันนี้ก็คือพ่อแม่ของเราไม่เป็นอย่างอื่น เพราะนั้น ทั้งสองอย่างคือพ่อแม่ทางธรรมและพ่อแม่ทางโลกนะ ทางโลกก็คือ พ่อแม่บิดามารดาของเราพ่อแม่ธรรมะก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ให้ธรรมะแก่เรานะ นี่เป็นอย่างพระพุทธเจ้าให้ธรรมะแก่พระสาวกทั้งหลายอันนั้นเป็นพระบิดา ทั้งสองอย่างนี้ก็มีคุณค่าถ้าว่าพวกเรา พิจารณาดู ด้วยปัญญาเนี่ยรับผิดชอบนะ เข้าไปรับผิดชอบเท่าที่เราจะรับผิดชอบได้นะ เมื่อเราทำดีแล้วนะบุญกุศลหรือกรรมที่เราทำดีแล้วมันจะมาสนองพวกเรา ถ้าเราทำไม่ดีกรรมที่ไม่ดีน่าจะสนองพวกเราเช่นเดียวกัน กรรมมุนินาวัจตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้แล้วนะถ้าทำไม่ดีกรรมไม่ดีก็ต้องสนอง ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีก็ต้องสนองเรานะ วันนี้หลวงพ่อได้พูดยาวไปสักหน่อยเหมือนกันนะเป็นแนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร